จัดไปครับ นี่นะดูน้ำมันเกียร์นะครับ ดำปี นี่ดูชัดๆนะครับกับคันนี้นะ เดี๋ยวมาลื้อดูด้านในกันนะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันในหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเกียร์ automatic นะหรือเกียร์ออโต้คันนี้มีปัญหานะครับ มีอาการ เปลี่ยนเกียร์แล้ววืดนะฮะเวลา kick down นะหรือว่าเวลาใช้รอบสูงๆนะเกียร์วืด ช่วงเกียร์2ไปเกียร์3นะครับ แล้วก็เกียร์ถอยหลังบางครั้งใส่มีกระตุกนะไปดูกันนะผมจะทดสอบออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะครับกับ Mazda 3 เครื่องยนต์ 1.6 คันนี้นะฮะไปดูกันนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ ปั๊บ ตอนนี้ รอบเครื่องยนต์เร่งที่ 1,800 นะเพราะอุณหภูมิด้านนอก หรือว่าในเครื่องยนต์ ยังไม่ได้อุณหภูมินะก็คือ ต้องรออุ่นอุณหภูมิให้ได้คงที่ก่อนนะเครื่องยนต์เขาก็จะลดลงนะฮะ แป๊บหนึ่งเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์จับได้ว่าอากาศอุณหภูมิภายในเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่นะครับ เนี่ย ตัวนี้ นะ บอกว่าเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวนะเริ่มลงละเริ่มลงละ เดี๋ยวให้รอบเดินปกตินะฮะเดี๋ยวออกไปวิ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง อ้าวเครื่องยนต์ลงมาที่ ประมาณ 1,000 รอบนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์นะ ลองใส่เกียร์ถอยดูนะครับ นิ่ม นะเขาบอกว่าเป็นบางครั้งนะครับเกียร์ถอยใส่แล้วมันกระโดดนะครับ คันนี้ผมจะทดสอบ ก่อนที่จะทำการยกเกียร์ลงมานะ มีปัญหานะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อาการแบบนี้ เป็นนี่อะไรแก้ไขตรงไหนนะรอตามในคลิปนะครับผม คลิปออกมา ก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดเป็นกำลังใจนะ ให้กันนะครับเพื่อเป็นแรง ใจนะฮะ ถ้าคันนี้นะฮะถ้าขับปกตินะครับเกียร์จะเปลี่ยน smooth เลยนะเปลี่ยนปกติเลยนะ1 2 3นะครับ2 3เปลี่ยนปกติเลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ ผมจะลองกดคันเร่งดูนะครับ นี่ไงรอบขึ้นสูงเลยนะครับเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ เอ้ยถ้าเปลี่ยนก็จะกระโดดตึ้งเลยนะครับ ประมาณช่วงเกียร์2เกียร์3นะเดี๋ยวผมทดสอบให้ใหม่นะครับ ทดสอบอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมจอดก่อน การทดสอบเกียร์ออโต้นะฮะต้องให้แน่ใจแน่ชัดก่อนนะก่อนซ่อมก็ต้อง จับโค้ด หรือ แปลโค้ดก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ เห็นไหมเกียร์วืดนะครับ ตอนเย็นๆยังอาการไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ถ้าร้อนๆอาการจะออกเยอะมากนะสำหรับคันนี้นะ ผมกดเร่งแซงครับคลิกดาว อ๋อ ไม่เป็นนะ ถือว่าปกตินะฮะตอนนี้นะครับ แต่พอเครื่องยนต์ร้อนจัดๆเนี่ยคันนี้ จะเป็นนะเหมือนอาการน้ำมัน อาการเหมือนน้ำมันขึ้นไม่ทันนะครับ หรือว่าคลัตช์ลื่น นะครับ ในคันนี้นะฮะ ลองกดดูนะครับ นี่ฮะว่าวไป 5,000 รอบเลยนะครับแต่รถไม่วิ่งนะฮะ มันจะมีอาการวืดขึ้นไปนะแล้วก็เวลาเปลี่ยนรถจะกระโดดตึ้งเลยนะคันนี้นะ กดคลิกดาว กดคลิกดาวให้ดูนะครับ นี่ฮะรถไม่ไปนะ รอบเครื่องขึ้นสูงนะครับ กับคันนี้นะฮะ กับ Mazda 3 คันนี้นะฮะเราได้ทำการยกเกียร์ลงมาแล้วนะครับ นี่นะฮะชัดเจนนะครับ มาดูกันมาดูกัน กำลังถอดนะฮะ น้ำมันเกียร์ FC บอกว่าเพิ่งไปเปลี่ยนถ่ายมานะครับ โหสดๆร้อนๆยังร้อนอยู่เลย ดูสภาพ อาการเหมือนคลัตช์ไหม้เลยนะคันนี้ เวลากด รอบขึ้นไป 5-6 พันรอบรถไม่ไปนะครับ พอเกียร์เปลี่ยนปุ๊บกระชากแบบ รุนแรงนะ ขอยืมมือหน่อยดิ ขอยืมมือจับนี่หน่อย เทน้ำมันเกียร์ให้หน่อย ออกคลิปนะพูดเพราะๆหน่อย
ครับผม จัดไปครับ
นี่นะดูน้ำมันเกียร์นะครับ ดำปี นี่ดูชัดๆนะครับกับคันนี้นะ เดี๋ยวมาลื้อดูด้านในกันนะครับ ตอนนี้เราถอด สมองเกียร์ เอ้ยเก่งช่างขาด ไม่ขาดเนาะไม่ขาดเนาะโอเค
อย่างนี้ก็เอาเหรอ
อันนี้ก็เอาอย่างนี้ เดี๋ยว FC เรา จะเครียดมากไปนะ กองเกียร์นี่นะฮะสอบถาม FC นะครับ ไป flushing น้ำมันเกียร์มาแล้วนะแต่ไม่หายนะครับ เปลี่ยนมาแล้ว เนี่ยเห็นกาวไหมครับเพิ่งไปทำมานะครับแต่ไม่จบนะครับ ยกออกมา เดี๋ยวจะเลือดูหม้อเกียร์นะฮะหม้อเกียร์นะครับผม ไปต่อนะครับกับเกียร์ลูกนี้นะฮะ ปัญหาที่เกิดนะครับ เกี่ยวกับชุดคลัตช์ หม้อเกียร์มีปัญหาด้วยนะครับ เกียร์2กับเกียร์3ที่เปลี่ยนแล้ววืดวาดนะครับ ก็เดี๋ยวชุดนี้นะจัดการ สั่งอะไรใหม่มาให้นะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ overhaul ใหม่นะครับ ลูกสูบ servo ลูกสูบเกียร์จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดทุกตัวนะครับ กับเคสนี้นะ หลังจากนั้นจะมาดูกันนะกับ อาการที่เกียร์ เปลี่ยนแล้ววืดนะฮะ รอบสูงๆเกียร์ไม่เปลี่ยนนะคันนี้กด kick down นะกับอาการที่เจอ หลังจากนั้นมาทดสอบกันนะหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับผม
กาวใช่ไหมจ๊ะ ช่างของเรากำลังทากาวครับ เอาเลยเหรอ
ทีมงานเราทากาวนะครับ ทีมงานเราทากาวครับโอ้โห ทาได้สุดยอดมากเลย ดูหน้าตาครับโอ้โห หน้าตาอย่างขี้เมาครับ
กองเกียร์นี่เปลี่ยนทุกครั้งนะทำการ overhaul นะฮะด้านในดูดิสกปรกครับสกปรกนะครับ ก็น้ำมันเกียร์ที่เราใช้นะฮะ น้ำมันเกียร์ที่เราใช้เป็น LVMV นะคันนี้รองรับนะกับ ตระกูล Mazda Ford นะฮะ เกียร์4 speed 6 speed ใช้ได้เลยนะฮะ4 speed ถึง6 speed นะฮะ ตัวนี้เราใช้เทเข้าไปประมาณ7ลิตรแล้วนะครับ นะกับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ใช้2ระบบนะครับมีทั้งแก๊ส LPG แล้วก็ เครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะฮะหรือเครื่องยนต์เบนซินบ้านเรานั่นเองนะครับ ก็คันนี้นะกำลังเครื่องยนต์ดีมากนะฮะแต่ระบบส่งกำลังมันไม่ได้นะฮะ ก็เลยทำให้ รอบเครื่องยนต์สูง แต่รถไม่วิ่งนะครับ เดี๋ยวคันนี้ เราเติมน้ำมันและสตาร์ท เครื่องทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะแล้วก็จะวัดดูการวัดว่า น้ำมันเกียร์นะฮะ ปกติจะออกวิ่งทดสอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ คันนี้สตาร์ททิ้งไว้ประมาณ30 นาทีแล้วนะวัด น้ำมันเกียร์แล้วปกตินะฮะ ก็ก่อนที่จะออกวิ่งทดสอบนะเราต้องทำการใส่เกียร์ก่อนนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าดู เดินหน้าเดินหน้า เข้านะฮะ อ่ะเบรก ถอยหลังถอยหลัง เกียร์เดินหน้าถอยหลังทำงานปกตินะฮะ ก็ เดี๋ยวจะออกไปวิ่งทดสอบนะครับกับอาการเกียร์วืดช่วง เปลี่ยนเกียร์2กับเกียร์3นะที่รอบเครื่องยนต์สูงนะฮะแล้วก็ เกียร์ไม่ทำงานนะฮะ ว่าอาการที่มาจะหายไปไหมนะครับผม นะ ไปต่อไปต่อนะครับกับคันนี้ นี่เดี๋ยวไปทดสอบกันนะตอนนี้เราเช็ค นะครับน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวออกวิ่งทดสอบนะฮะ กับการแก้ไขปัญหาเกียร์วืด เกียร์ว่าว หรือว่า เกียร์เปลี่ยนในรอบสูงนะฮะ กับคันนี้นะ เดี๋ยวไปไกลๆเดี๋ยวไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวหนีช่วงรถติดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูในเกียร์มาสด้าคันนี้ หลังจากวิ่งทดสอบนะครับ คันนี้ อาการเกียร์ที่เปลี่ยน ในรอบสูงไม่มีนะฮะ แต่ว่า จากการทดสอบวิ่งนะ ดับเครื่องนะแล้วสตาร์ทใหม่วิ่งอีกสักพักหนึ่งนะครับจะมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์และรูป AT โชว์บนหน้าปัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะฮะกับ เคสนี้นะฮะกับการซ่อมเกียร์คันนี้นะฮะ จากเดิมนะของ FC ที่นำมาซ่อมไฟรูป ตัวนี้ไม่เด้งไม่โชว์นะขณะที่รอนะครับ ตัวนี้นะ ให้ผมสันนิษฐานนะครับตอนที่ยังไม่ใช้เครื่องสแกนตรวจสอบเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับ speed sensor นะบางตัวนะ ตรงเพลาหรือในเกียร์นะฮะมีปัญหานะฮะ เดี๋ยวจะใช้เครื่องสแกนตรวจสอบนะครับแล้วก็ ทำการแก้ไขปัญหาเราดูนะว่าเราจะเจออะไร ที่มีปัญหา นะ ต่อเนื่องในเกียร์ลูกนี้ใน Mazda 3 คันนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะฮะเจอแล้วนะตัวปัญหาที่เด้งขึ้นมาไฟ AT ตรงหน้าปัดนะครับ แล้วก็ไฟรูปเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ speed นะตัวนี้จับอยู่ตรงเพลาขับ ด้านหลังเครื่องนะ ตัวนี้เราสั่งอะไหล่เซียงกงเป็นของแท้นะมาทดสอบ แล้วก็วิ่งระยะทางไกลๆแล้วนะไม่มีแล้วนะสำหรับคันนี้ จบงานพร้อมส่งงานนะครับ เพิ่มเติมคือ เซ็นเซอร์1ตัวนะครับ มาดูกันนะมาดูกันนะ กับ อาการเดิมที่มานะถ้าวิ่งปกติอย่างนี้นะรถไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเรากดคันเร่งลงเมื่อไหร่หรือ kick down นะ รอบ จะสูงนะและรถไม่วิ่งนะครับลองดูนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ กดลงเลยครับ นี่อันนี้รถวิ่งนะครับต่างกันจาก ตอนแรกเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าปกติแล้วนะ ของเดิมเขากด นะคือรอบเครื่องวิ่ง แต่รถไม่วิ่งนะความเร็วไม่ขึ้นนะ อันนี้ จบงานนะ ไม่มีแล้วตอนเปลี่ยนเกียร์กระชากปึ้งนะใส่เกียร์ถอยหลังกระชากไม่มีแล้วนะกระตุกกระชากไม่มีแล้วจบงานนะ กับเคสนี้นะใน Mazda 3นะครับ นี่นะทดสอบวิ่งอยู่นะครับ กับงานที่ทำออกไปนะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมา วันนี้นะกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ ไม่เห็นหน้านะวันนี้
One, two, three, come on!
Come on, come on.